อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับว่าที่ผมแต่งตัวมาแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศไทยของเรานะครับโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการนำผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะฮะเพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์ให้กับชาวต่างชาติได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากฝีมือของคนไทยในพื้นที่นะครับว่าให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของจังหวัดปัตตานีนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการใส่เสื้อ <coughs> พื้นถิ่นของจังหวัดปัตตานีด้วยนะครับในส่วนของบรรยากาศของจังหวัดสงขลาก็คือในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็เรียกได้ว่าร้านค้าที่ขายเสื้อผ้าพื้นถิ่นของพื้นที่นะครับก็เรียกได้ว่าขายถูกขายดิบขายดีมากเลยทีเดียวนะครับอย่างผ้าคุณอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของจังหวัดสงขลานะครับก็เราจะนี่เป็นร้านวัน ฮะรอมไทยนะฮะวันฮะรอมไหมไทยนะครับซึ่งตั้งอยู่ในย่านเศรษฐกิจอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโดยร้านนี้นะฮะ เจ้าของร้านคือพี่ธารัตน์มันงะนะฮะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเขาบอกว่านะครับว่าในช่วงนี้นี่การซื้อขายเสื้อผ้าชุดไทยแล้วก็ผ้าไทยพื้นถิ่นมีความคึกครื้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มียอดสั่งจองจากส่วนราชการเอกชนและก็ประชาชนทั่วไปเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งนะครับก็เกิดมาจากกระแสรณรงค์ให้คนไทยสวมใส่ผ้าไทยในช่วงนี้โดยร้านนะครับมีทั้งผ้าบาเตะผ้าทอผ้าไหมและก็ผ้าฝ้ายหลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับแต่ที่เน้นๆหลักๆก็คือจะมีลูกค้าสั่งซื้อมากเป็นพิเศษก็คือผ้าทอเกาะยอลายราชวัตรซึ่งเป็นผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดสงขลานั่นเองครับนี่ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับกะธารัตน์นั่นเองหรือว่าพี่ธารัตน์เขาบอกนะครับว่าลูกค้านำตัวอย่างผ้าลายชบาปัตตานีที่นายกเศรษฐาทวีสินได้สวมใส่ในกิจกรรมเที่ยวใต้สุดใจเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งลายผ้าดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์และก็เป็นผลงานของกลุ่มผ้าปาเต๊ะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยกะนี่นะครับกะบอกว่าทราบว่าตอนนี้เนี่ยยอดขายผ้าพื้นถิ่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็พุ่งสูงเช่นเดียวกันกะก็มีความรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่ากระแส ที่สวมใส่ผ้าไทยที่เกิดขึ้นส่งผลให้กลุ่มผลิตและก็กลุ่มผู้ประกอบการผ้าพื้นถิ่นในพื้นที่ก็เติบโตไปด้วยและก็มีรายได้เพิ่มทำให้ผู้ประกอบการนะฮะชาวบ้านในพื้นที่ที่มีการรวมกลุ่มกันเนี่ยก็มีรายได้เข้ามาจำนวนก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับก็หลายเท่าตัวนะครับผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาอย่างพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะครับคุณผู้ชม